สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 21 มกราคมนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ วันนี้ยังไงก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความสุขมากๆ และมีสุขภาพกาย และสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยนะคะ จะได้มี พละกำลัง ในการที่จะ สร้างเรื่องราวดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่นนะคะ และขอ Happy New Year นะคะ ขอให้เป็นปีที่เริ่มต้นใหม่ 2565 นี้นะคะ ด้วยความรู้สึกเข้มแข็งมุ่งมั่นและตั้งใจ และพบเจอเรื่องราวดีๆ ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปและตลอดปีนะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับดวงรายปีนะคะ เดี๋ยวจะทำออกมาให้นะ ชาวลัคนาราศีมังกรอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งจะวางไพ่คนละรูปแบบกัน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางฝั่งโหราศาสตร์ตะวันตกในเดือนมกราคมนี้นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ เดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีดาวเข้ามาอยู่ในราศีมังกรเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆนะคะ ถึง 4 ดวงเลยคือทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวพลูโต ซึ่งพลูโตเนี่ยเขาก็อยู่มานานแล้วนะคะ ในชาวลัคนาราศีมังกรนี้ ดังนั้นเนี่ยจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีเรื่องราวนะ ต้องจัดการมากมายหลายเรื่องนะคะ ทั้งด้านเรื่องของตัวเองและของผู้อื่นนะคะ ทั้งนี้เนี่ยยังไงก็จะมีดาวศุกร์เดินถอยหลังในราศีมังกรด้วยนะคะ ส่งผลให้เรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินและบุตรของชาวลัคนาราศีมังกร ทำให้ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆ มีงานเข้าแบบกระทันหันนะคะ ต้องรัดกุมเรื่องเงินเงินทองทองให้มากนะคะ เนื่องจากว่ายังไงก็ยังมีดาวเสาร์และดาวยูเรนัสนะทำมุมฉากต่อกันอยู่ ถ้าหากไม่ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องเหล่านี้เนี่ย งบประมาณจะยิ่งบานปลายได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็ มักจะมีการวางแผนการเงิน และวางแผนอนาคตตัวเองไว้ที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะ ก็เป็นคนที่มีความรอบคอบอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็น ราศีธาตุดินนะคะ และ ให้ระวัดระวังนะคะ เกี่ยวกับการมีการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ และเพื่อนฝูงในวงสังคมเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยจะมีดาวพฤหัสนะคะ เดินเข้าลัคนาราศีมีนในวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ได้มีโอกาสนะคะที่จะเดินทางได้มากขึ้นนะคะ ทั้งนี้เนี่ย ความที่ราศีมีนเป็นราศีที่ 3 ของชาวลัคนาราศีมังกร ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางและ ญาติพี่น้องเพื่อนใกล้เคียงด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วหากการ เดินทางของชาวลัคนาราศีมังกรยังไงก็ขอให้เผื่อ ช่องทางเอาไว้ เผื่อเวลาเอาไว้ให้มากขึ้นนะคะ เพราะบางทีก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เข้ามาหรือเกิดการหลงทางได้ด้วยนะคะ อาจมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกล ญาติพี่น้องมากกว่าเดิมนะคะ อีกทั้งนะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอผู้รู้ด้วยนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นครูบาอาจารย์ที่ ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วก็จะได้รับการติดต่อกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ไพ่ทาโร่นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ ในเดือนนี้ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคม 2565 นี้นะคะ ชาว ราศีมังกรเองในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะมีเรื่องให้ หงุดหงิดและอึดอัดใจให้เศร้าหรือระแวดระวัง จนคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เพราะด้วยหลายอย่างข่าวสารที่คุณได้รับมาเนี่ยทำให้ตัวคุณนะคะ ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ตามนะในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีไพ่ Major Arcana มาใบเดียวคือ The Moon นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสภาวะอารมณ์ ของตัวคุณเองนะคะ นอกนี้เนี่ยจะไม่มีเลยนะคะ ด้วยความที่สถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองในตอนช่วง เดือนธันวาคมนี้นะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมาที่มีข่าวเกี่ยวกับโควิดเนี่ย ตัวคุณยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีมังกร คุณไม่ชอบอะไรที่คุณไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าหรือไม่สามารถคาดเดา เหตุการณ์ได้เนาะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยนะคะ และอีกทั้งเนี่ย เรียกได้ว่าไพ่เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณจะมีความรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ดังนั้นแล้วนะชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะ เรื่องการงานการลงทุนของคุณนะคะ เป็นโอกาสที่ยังไม่เหมาะ ในการที่จะเริ่มลงทุนอะไร เพราะชาวลัคนาราศีมังกรมองไปการไกลแล้วว่า ถึงแม้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ลูกค้าคู่ค้านะคะมาชวนให้คุณลงทุนนะแต่คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยนะคะคุณก็จะยังไม่ลงทุนในช่วงนี้นะชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งเป็นสิ่งที่คิดไว้ถูกแล้วนะคะเพราะว่าหากคุณคิดจะลงทุนในช่วงนี้นะ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินที่ค่อนข้างสูงนะคะและสภาวะเศรษฐกิจในตอนนี้มันไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้มากเต็มที่เท่าไหร่นะคะหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องการงานนี้นะสิ่งที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระวังที่สุดคือความมุ่งมั่นจริงจังนะคะมากเกินไปและ หนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะคุณอะรอบคอบมากเกินและแม่ระวังจนจริงจังมากเกินและยังมีไพ่ดาบเป็น ใบที่9อีกนะคะถึงแม้ว่าภาพรวมภายนอกเขาจะมองว่าคุณอะเป็นคนที่ ไม่ได้ มีเรื่องอะไรที่มันน่ากลัวมีโครงการเยอะก็ตามนะคะดูเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยนะแต่จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมังกรคุณเป็นคนที่ดื้อเงียบ นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูงและเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะ คุณเป็นคนที่ support คนอื่นจริงแต่คุณก็ support ในจุดที่มันมีเหตุผล ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องงานของคุณก็คือความมุ่งมั่นจริงจังและ การ เรียกว่าอะไรนะ การคำนวณถึงผลประโยชน์อะไรที่มากเกินไปอะค่ะ จะทำให้คุณ สูญเสียมิตรภาพและความสัมพันธ์ในเรื่องการงานได้นะคะ ถามว่าในเดือนนี้เนี่ย ลูกค้าอยากเข้ามาหาคุณไหมอยากนะคะอยากแต่ว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกว่ามีภาระอึดอัดเรื่องเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆและมีรายจ่าย หลายๆอย่างเข้ามาสำหรับเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะดังนั้นแล้วเขาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะร่วมลงทุนอะไรถ้าเขาไม่เห็นว่า มันไปได้จริงนะคะแต่หากชาวลัคนาราศีมังกรคิดจะลงทุนกับ ทางออนไลน์หรือต่างชาติต่างภาษาแล้วก็นะคะขอให้ศึกษาให้ดีๆก่อนนะว่า มันเหมาะกับคุณไหมนะคะเพราะว่าไพ่บอกแล้วว่าให้คุณคีปเอาไว้ก่อนจะดีกว่า นะคะเราแวดระวังรอบคอบให้ดีในเรื่องงานแต่อย่าตึงจนเกินไปและหย่อนจนเกินไปขอให้อยู่ในแบบพอดีพอดีนะคะให้ระวังการเจรจาติดต่อสื่อสารที่ผิดพลาดอุปกรณ์มือถือ เครื่องมือสื่อสารทั้งหลายที่พังนะคะยังไงก็ตามนะดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยบางทีในชาวลัคนาราศีมังกรคุณถึงแม้คุณจะเป็นคนที่รอบคอบมากในเรื่องเงินนะคะแต่พอดาวศุกร์เดินถอยหลังแล้วปุ๊บเนี่ย หนึ่งในนั้นน่ะยังไงเขาก็อยู่ในราศีมังกรคุณจะเสียเซลล์ความมั่นใจในตัวคุณเองว่าผลงานของคุณดีหรือเปล่า นะคะ 2จากที่คุณเคยรอบคอบนะคะคุณก็อาจจะเป็นคนที่ไม่รอบคอบขึ้นมาได้ในเดือนมกราคมนี้อีกทั้งมันยังเป็นช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเนาะคุณก็จะมีการ ใช้จ่ายที่ ค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรนะดังนั้นแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรรอบคอบในเรื่องการงานและการเงินของคุณให้ดีนะคะถามว่าการเงินในเดือนนี้เนี่ยดีไหมบอกได้ว่าไม่ได้ดีมากนักนะคะไม่ได้ดีมากนักเพราะว่า รายได้ที่เข้ามา น้อยกว่ารายจ่ายของคุณที่รออยู่นะคะและสิ่งที่คุณใช้ออกไป เนาะคุณมีแผนที่จะใช้เงินในการลงทุนลงแรงในเรื่องราวต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ การออกไปปาร์ตี้สังสรรค์ไหนจะกลุ่มเพื่อนฝูงของคุณถึงแม้ว่า จะไม่ได้ชวนคุณ มากมายนักนะคะชาวลัคนาราศีมังกร แต่คุณก็มีภาษีสังคมที่คุณจะต้องจ่ายออกไปทั้งนั้นแล้วเนี่ยการเงินในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะค่อนข้างเก็บทุกบาททุกสตางค์ยกเว้นกับคนที่คุณ ใจดีรักเขา และแคร์เขามากถึงจะทำให้เงินในกระเป๋าคุณกระเด็นออกไปได้นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับคนในครอบครัวแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ไวมากที่สุดและคนรักของคุณก็จะเป็นคนที่ทำให้เงินในกระเป๋าคุณปลิวออกไปได้ไวมากที่สุดด้วยเช่นกัน มีเกณฑ์นะคะอย่างที่บอกนะเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารของคุณมีสิทธิ์ที่จะเสีย หรือสูญหายได้นะคะดังนั้นแล้วก็ขอให้เตรียม เงินสำรองเอาไว้ให้ดีนะคะ นอกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต้องระวังอะไรมากนอกจากว่าคุณจะใช้เงินโบนัสที่ออก มาก้อนนี้นะคะได้มาในเงินเดือนในเดือนนี้เนี่ยใช้กับสิ่งที่ ไร้สาระ เยอะหน่อยนะคะเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขมากมายเห็นเก้าเหรียญคนนี้ไหมคะ น้องแมวคนนี้นะคะ แฮปปี้ดีดานะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะยับยั้งใจตัวเองนิดนึง ไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะซื้อ ของมากมายเกินไปเดี๋ยวคุณจะมานั่งเครียดทีหลังนะคะ อ่ะ หากคุณคิดจะทำอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ 1. งานค้าขายต่างถิ่นแดนไกลนะคะเป็น คนเจรจาติดต่อประสานงานหรือใช้ภาษาต่างชาติต่างภาษาของคุณ ในการที่จะเป็น dealer ตัวแทนกลางได้นะคะเพราะยังไงก็มี3ถ้วยมานะคุณก็ต้องเป็นคนที่ ไปเจรจาติดต่อสื่อสาร เป็นพ่อค้าคนกลางหาลูกค้าให้เขาได้นะคะงานรับฟัง ความคิดเห็นคนอื่นปรับทุกข์หมอดูทำได้นะคะก็ขอให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆดูนะคะอะไรที่ลงทุนลงแรงทำโดยที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะมาก นะก็ ลองดูไม่เสียหายนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นใหม่ และถึงแม้จะเหนื่อย แต่มันก็จะเป็น skill ติดตัวคุณต่อไปในอนาคต ทำให้คุณมีความสามารถในการหารายได้เสริมได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ สุขภาพเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ก็ให้ระวังนะคะ หนึ่งในนั้นเรื่องระบบน้ำในร่างกาย สภาวะอารมณ์ของตัวเองนะคะ 2ก็คือระบบสายตาของคุณนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะ การควบคุม อาหารจากความเครียด ความที่คุณรู้สึกว่าคุณ รูปร่างไม่ดีแล้ว สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว คุณเลยจะยิ่งจำกัดอาหารตัวเองมากเท่าไหร่ระวังนะคะ มันจะ ทำให้คุณยิ่งเครียดมากเท่านั้นนะ ในเรื่องสุขภาพนี้ก็ขอให้ ออกกำลังกายแต่พอดีคุมอาหารแต่พอดีจะดีที่สุดนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ จะยิ่งทำให้ตัวคุณนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ปล่อยวางความเครียดของคุณทิ้งไป อย่ากอดเอาไว้ อย่ามุ่งมั่น อย่าจริงจังมากเกินไปนะคะ รีแลกซ์ รีแลกซ์เยอะๆนะคะ บางทีนะ การที่คุณอุดอู้อยู่บ้านมากเกินไป ยิ่งทำให้สุขภาพ กายและสุขภาพใจของชาวลัคนาราศีมังกร เครียดหนักกว่าเดิมได้นะคะ ในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ขอโทษนะคะ ขอเสริมอีกนิดนึงในเรื่องสุขภาพนะ คุณลองจัดฮวงจุ้ยบ้านตัวเองดูนะคะ ตรงไหนที่รู้สึกว่า ไม่ สว่างมืดเกินไป หรือว่า มีน้ำรั่วน้ำซึมในบ้านนะคะ มีความอับชื้นก็ลองซ่อมลองแก้ไขโดยเฉพาะในตัวกลางบ้านนะคะ ถ้ามีแอร์รั่วแอร์หยดแอร์เสียหรือน้ำรั่ว เป็นหลังคาบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจด้วยเช่นกันนะ ก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เสียแล้วคุณก็ทิ้งซ่อมให้มันเรียบร้อยนะคะ จะช่วยให้ ปรับฮวงจุ้ยในบ้านและสุขภาพร่างกายอารมณ์ของคุณที่รู้สึกขุ่นมัวทั้งหลายเนี่ย มันหายไปได้นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกอึดอัด ก็ตัดมันทิ้งไปนะคะ ด้วยความที่มันมีดาบมานะ ถ้าคุณตัดได้ตัด ปล่อยได้ปล่อยวางได้วางนะคะ เพราะมันมีสี่เหรียญมาอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณเก็บทุกอย่างไม่ได้ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ คุณเก็บทุกอย่างไม่ได้ คุณ อึดอัด คุณไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ บางอย่างคุณก็ต้องชัดเจนในตัวเองมากขึ้นนะคะ ตัดได้ตัดทิ้งได้ทิ้งอะไรที่ทำให้รู้สึกสุขภาพจิตสุขภาพกาย สุขภาพใจเสียความสัมพันธ์ที่เป็นพิษกับตัวคุณก็ตัดทิ้งไปนะคะ ในเรื่องความรักกันนะคะ มาต่อกันนะ ในเรื่องความรักนะคะ ในเดือนนี้ของคนโสดชาวลัคนาราศีมังกร บอกได้เลยว่าเดือนนี้ถึงแม้จะมี คนเข้ามา พูดคุยติดต่อเจรจาสื่อสารหรือสนใจในตัวคุณนะคะ ตอนนี้คุณยังไม่เปิดโอกาสให้เขา เข้ามามากเท่าไหร่นัก เพราะคุณยังสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน การสร้างเงิน การสร้างรายได้ การสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากกว่านะคะ อีกทั้งคุณยังไม่พร้อมด้วยนะคะ ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใคร เพราะ ยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากเป็นอิสระมากกว่านะคะ และยังอยากอยู่คนเดียว มีโลกส่วนตัวที่สูงอยู่ คุณยังไม่รู้สึกว่า ตอนนี้คุณต้องการที่จะมีคนรักหรือเพื่อนคู่คิดเท่าไหร่นักนะคะ อีกทั้งคุณก็ยังไม่ลืมคนเก่าของคุณด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมังกร ดังนั้นแล้วก็หากคุณยังรู้สึกว่าห่วงความโสดยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองเปิดโอกาสพูดคุยกับ คนคนนี้ดู นะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาคุยเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้คนเพิ่มนะ อย่างน้อยคุณก็ถือว่าคุณได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนึงก็ยังดีนะคะ ชาวลัคนามังกร นะ แล้ว ในเรื่องของคนที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณจะยังรู้สึกอึดอัดมากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ถามว่าคุณยังให้โอกาสและคุณยังรอคอยเขาอยู่ไหม ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็ยังรอคอยและเฝ้ารอเขาอยู่ ให้เขาตัดสินใจ ถามว่าคนคนนี้ตัดสินใจหรือยังคะ ยังนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจนะ แล้วคุณก็มีความคิดความเครียดว่าทำไมถึงไม่ให้สถานะคุณสักที ทำไมถึงไม่พร้อมที่จะจริงจัง หรือ จะเอายังไงกับคุณก็บอกให้ชัดนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกคุณอึดอัด คุณไม่โอเคแล้วเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีสิทธิ์ที่จะถาม และคุณมีสิทธิ์ที่จะพูด คุณมีอำนาจในตัวเองในการเลือกความสัมพันธ์ทุกอย่าง ของตัวเองได้เสมอ ดังนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในรูปแบบไหน สิ่งนั้นดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร เนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ให้ระวังเรื่องคำพูดที่เข้าใจไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ คุณ อยากอยู่บ้านอย่างนี้นะคะ และคุณเป็นห่วงแฟน เพราะว่าด้วยไม่อยากให้เขาออกไปข้างนอกเนื่องจากมีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะ ปรากฏว่า พอคุณพูดปุ๊บ คนรักของคุณกลับเข้าใจว่าทำไมคุณถึงจะต้องแบบระแวงระวัง หึงเขาหรอ ไม่ไว้ใจเขาหรอแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้ เรียกว่าอะไร เข้าใจผิดกันได้นะคะทั้งที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นเลยคุณแค่เป็นห่วงเขาว่ากลัวว่าเขาจะไปเจอเชื้อโรคหรือติดอะไรมาทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยกับร่างกายของเขาเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ ขอให้ดูจังหวะเวลาในการพูด กันให้ดีนิดนึงนะคะเพราะบางทีความที่คุณเป็นห่วงเขามากเกินไปคุณก็จะจริงจังมากเกินไปนะชาวลัคนาราศีมังกรจน อย่างที่ไพ่บอกคุณเป็นคนอย่างเงี้ย8ดาบ เอ้ย8ขอโทษค่ะ8เหรียญมุ่งมั่นตั้งใจมากเกินนะคะแล้วยังมี1ดาบไว้อีกบางทีคุณก็เผลอแบบใช้คำพูดที่ รุนแรงไปนิดนึงนะคะ ทำร้ายจิตใจกันนะ ประกอบกับนะคะตัวคุณนะเป็นไพ่เดอะมูนด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะ หวาดระแวงได้ง่ายนะคะวิตกกังวลได้ง่ายมากขึ้น กับแฟนก็เลยทำให้ คุยกันไม่เข้าใจความเห็นไม่ค่อยลงรอยกันด้วยนะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณจะต้องระวังนะชาวลัคนาราศีมังกรคือการที่คุณทำงานมากจนเกินไป และ ใช้เวลาอยู่กับงานมากเกินจนไม่มี การให้เวลาดูแล take care เอาใจใส่ซึ่งกันและกันในเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะคะเพราะบางทีกว่าคุณจะกลับมาบ้านเนี่ยก็ดึกแล้วทุกคนเข้านอนแล้วแม้กระทั่งลูกของคุณเองนะคะตัวคุณอยู่ไกล กับครอบครัวของคุณแบบนี้นะยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยยังไง เป็นไปได้นะคะลองวางมือในเรื่องงานและหากิจกรรม activity ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวดู ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นและมีเรื่องราวดีๆที่สร้างร่วมกันได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันว่านะคะชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนนี้นะไพ่นางฟ้า Life Purpose นะคะเขาต้องการให้คุณตั้งเป้าหมายอะไร ในเดือน มกราคม 2565 นี้บ้างนะคะซึ่งเป็นเดือนการเริ่มต้นปีของชาวมังกรนะคะ ขอให้คุณนะคะพูดคุยกับเหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ ให้บ่อยๆนะคะหากคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย หาแนวทางคำตอบอะไร เป้าหมายในชีวิตของคุณไม่เจอหรือสิ่งที่ตัวคุณทำไม่ได้นะคะเพราะคุณมีความรู้สึกเศร้าเสียใจและขุ่นข้องหมองใจอยู่ตลอดเวลานะ ก็ขอให้คุยกับเหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาช่วยเหลือและคอยชี้ทางให้ตัวคุณนะคะใบต่อมานะคะ support นะคะ คุณน่ะ มีเป้าหมายในชีวิตคือเป็นคนที่ คอย support ผู้อื่นนะคะและผู้อื่นจะถึงคอย support ตัวคุณด้วยเช่นกันนะคะเหล่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็คอย support ตัวคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณหาจุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวคุณเจอนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะเติมเต็มความสุขในชีวิตของคุณได้นะคะและใบสุดท้ายนะคะสคูลนะคะการที่โรงเรียนเรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในวิชาไหนก็ตามนะ อาจจะเป็นถ้าคุณจบมาแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเรียนวิชาภาษา พัฒนาบุคลิกภาพ ภาษาหรือนักเรียนที่เป็นนักศึกษาและยังเรียนอยู่นะคะก็ต้องเข้าโรงเรียนนะสิ่งที่คุณ มีแผนที่จะลงเรียนไว้เนี่ยบอกได้เลยว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตอันเนี้ย จะค้นพบคำตอบได้จากสถาบันการเรียนรู้ที่คุณไปเรียน นะคะสิ่งที่คุณขุ่นข้องหมองใจทั้งหลายเนี่ยคุณจะได้เจอจากคุณครูหรือเพื่อนที่โรงเรียนด้วยกันกับคุณในสถาบัน นั้นๆนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยลองดูนะคะคุณคิดที่จะลงเรียนอะไรอยู่คุณลงเรียนไปเลยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรแล้วคุณจะได้พบคำตอบ ของคุณในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันว่า Romance Angel นะคะจะแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องความรักนะคะ ในเดือนมกราคม 2565 มั่งว้าว ใครคะที่กำลังโสดอยู่ชาวลัคนาราศีมังกรคุณกำลังจะเจอ soulmate คุณแล้วนะคะ คนที่คุณคุยอยู่คนนี้ใช่ไหมใช่แต่ถามว่าเป็นคู่ที่ ส่งเสริมกันหรือทำให้คุณ เป็นคู่เวรคู่กรรมกันดังนั้นก็อยู่ที่ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุยแล้วมีความสุขหรือคุยแล้วมีความทุกข์นะคะหากคุณคุยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขคอย support ซึ่งกันและกันตลอดเวลาในเรื่องความสัมพันธ์ในปัญหาทุกๆอย่างคนคนนี้คือคู่สร้างคู่สม คู่ที่เป็นคู่แท้ที่ดีที่สุดสำหรับคุณแต่ถ้าเกิดคุณคุยแล้วคุณมีความรู้สึกระแวงหวาดระแวงตลอดเวลาไม่มั่นใจในตัวเขานะคะคนคนนี้คือคู่ เวรคู่กรรมที่คุณจะต้องมาเรียนรู้จากเขาเช่นกันนะคะก็คือเป็น soulmate เหมือนกันแต่เป็น soulmate ในรูปแบบที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขุ่นข้องและหมองใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกใบหนึ่งจะเป็นใบไหนนะคะ คนคนนี้นะคะที่คุณจะได้พบเจอนะ จะมีเคมีที่ตรงกันนะคะคือความชอบหลายๆอย่างคล้ายกัน นะคะ คนที่แต่งงานแล้วคุณก็จะมีเคมีที่ตรงกันมากขึ้นนะ มันก็เลยทำให้คุณมีกิจกรรม activity ร่วมกันได้มากขึ้นนะคะดังนั้นแล้วก็ขอให้เวลาร่วมกันมากขึ้นลองศึกษากันดูก่อนนะคะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยมีแรงดึงดูดที่ เข้าหากันเนี่ยเหมือนแม่เหล็กมากเลยนะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามในความสัมพันธ์นะ บอกได้เลยว่า ไม่เลิกลากันง่าย ๆนะคะ ไม่จบหรือหย่าร้างกันไปง่าย ๆนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ Worth Waiting for นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ทั้งหลาย ที่คุณคอยประคับประคองมาทุกอย่างนะคะ และคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะ คุ้มค่าแล้วค่ะ กับการรอคอยนะคะ สิ่งนี้คุ้มแล้ว ดังนั้นแล้วก็ดีใจกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ ในเรื่องความรักที่เหมือนจะ แย่แต่จริงๆแล้วก็ดีนะคะ บางอย่างคุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณได้กำลังรออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในไพ่ของ Angel of Abundance นะคะ ในเรื่องการงานและการเงิน นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรปี 65 Declutter นะคะ ขอให้คุณทิ้ง สิ่งที่คุณไม่ใช้นะคะ จับไปบริจาคส่งต่อ ให้คนที่เขาสามารถนำสิ่งของของคุณเหล่านี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับเรื่องราวดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะไพ่บอกว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะเป็น แบบสี่เหลี่ยมนะคะ คือเก็บทุกอย่างไว้หมดเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันเกินกับความจำเป็นในชีวิตของคุณไปก็ตัดมันทิ้งส่งต่ออย่างน้อยเดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณสะดวก 2 เดือนครั้งก็ได้นะคะ จะช่วยทำให้คุณมีช่องทาง เหมือนเคลียร์พื้นที่ชีวิตให้รับเรื่องราวต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือโอกาสดีๆต่างๆนะคะ ไปต่อมานะคะ หากคุณเคยสาบานหรือยึดมั่นคำมั่นให้ กับใครไว้นะคะ ก็ขอให้ไปแก้ไขคำสาบาน หรือคำบนบานศาลกล่าวที่คุณได้ขอเขาเอาไว้นะคะ ให้เรียบร้อยอย่าพยายามไปบนบานศาลกล่าวเพื่อที่จะทำให้คุณถูกหวยรวยเบอร์ ได้โอกาสดีๆต่างๆ ในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการลดทอนความสามารถในการที่คุณจะเติบโตเป็นเจ้าของกิจการในอนาคต หรือยิ่งใหญ่ในการเงินของคุณในอนาคตด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วนะคะ ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะ ชาวลัคนาราศีมังกรใครที่ติดคำสัตย์ใครเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะสำคัญนะคะสำคัญเพราะจะเป็นตัวฉุดรั้งทำให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าได้ลำบากนะคะ และใบสุดท้ายนะคะก็ release resentment about money นะคะ อย่ารู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ย ต้อง ผูกไว้กับคุณค่าของตัวคุณเองนะคะถึงแม้ว่า ระบบการเงินของ โลกเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนะคะดูยุ่งเหยิงดูวุ่นวายนะคะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะ วางแผนให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือและมีเงินมั่งคั่งร่ำรวยได้ตลอดนะคะ ดูว่าตัวคุณนะคะมีความสามารถในการที่จะใช้เครื่องมือที่คุณมี ในมือของคุณซึ่งก็คือความสามารถของคุณเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างในตัวเองที่จะทำให้คุณ สร้างเงินได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ และทำให้โลกได้อยู่มากขึ้น คอยสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นเหมือนกับส่งต่อเรื่องราวดีๆคุณค่าในตัวคุณเองให้ผู้อื่น เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้จากความสามารถของคุณการพัฒนาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในตัวคุณเองและอย่าลืมขอบคุณในทุกๆเรื่อง ที่ส่งผลให้ตัวคุณมีเงินเข้ามาในชีวิตนะคะรวยความสัมพันธ์ รวยความมั่งคั่งเหลือเฟือในรูปแบบการเงิน รวยความสุข ก็ได้นะคะเพราะคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ เงิน อย่างเดียว นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีความสุขมากๆในเดือนมกราคมซึ่งเป็นปีใหม่ ของคุณเริ่มต้นใหม่ ทำชีวิตใหม่ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่านะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะหากต้องการดูดวงสามารถ inbox เข้ามาได้ทางหน้าเพจได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ